อากาศแห้งแล้งระวังฟืนไฟ ปิดประตูหน้าต่างกันขโมย ผีเล็กน้อยให้นั่งเรียงกันเงียบๆอย่าก่อเรื่องล่ะ มง โธ่คุณหนูเจ้าคะ คุณหนูท่านตายอย่างน่าอนาถ ทำไมไม่ระวังพลัดตกจากเขาจำลองในสวนดอกไม้หลังบ้าน จนถึงแก่ความตายล่ะเจ้าคะ <laughs> คุณหนู เอ๊ะ อืม ที่นี่ที่ไหนนะ ทำไมมืดจังเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ลง ลงศพ ลงศพขยับได้ เอ๊ะ อ้า คุณหนูกระตุกแล้ว ศพกระตุกได้ ที่นี่ที่ไหนนะ เอ๊ะ คุณ คุณหนู ท่านฟื้นแล้วเหรอเจ้าคะ เอ๊ะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ ฉันจำได้ว่าแค่ไปดูแจกันโบราณที่ศาสตราจารย์เพิ่งขุดพบ นี่คือแจกันทรงหยดน้ำลายคราม สีน้ำเงินขาวที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน เธอว่ายังไงบ้างล่ะ ซูเซียว จริงด้วยค่ะศาสตราจารย์ ความแวววาวของการเคลือบ การลงสีลงตัวพอดี ช่วยขับให้สีน้ำเงินและสีขาวโดดเด่นขึ้นมากค่ะ มันช่าง อะ เกิดอุบัติเหตุขึ้น อะ กลิ้งตกไปในตอนนั้น เลือดจากนั้นก็มาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ หรือว่าเลือดที่ไหลออกจากบาดแผลไปโดนแจกันโบราณทำให้ทะลุมิติมาได้นะ เอ๊ะ ศพคุณหนูกระตุกแล้ว อ้า ช่วยด้วย เอ๊ะ อ้า อะไรเนี่ย ซูเซียว ข้าชื่อซูเซียว ซูเซียวเหรอ ใช่แล้วล่ะ เป็นเจ้าของร่างนี้ ข้าน่ะเรียกเจ้ามา ข้าเป็นคุณหนูรองของจวนอัครมหาเสนาบดี เพราะว่าเป็นลูกอนุ พี่สาวต่างมารดาจึงรังแกดูถูกข้าตั้งแต่เล็ก <laughs> ข้าก็บอกแล้วว่าคุณชายจินจูจะไปชอบนางสารเลวอย่างเจ้าได้ยังไง รู้ว่าข้าชอบคุณชายจินจู ก็แย่งชิงไป เสี่ยวเอ๋อ เจ้าได้แต่งกับรุ่ยอ๋องก็นับว่าเป็นวาสนาของเจ้า ไปทั้งชีวิตแล้วลุกขึ้นมาเถอะ ยังวางแผนให้ข้าแต่งเป็นอนุของรุ่ยอ๋อง ข้าแค้นนัก ข้าแค้นมาก ซูเสี่ยว ช่วยแก้แค้นให้ข้าด้วย เอ๊ะ นี่มันอะไรกันนะ ข้าได้สาปแช่งร่างของเจ้าแล้ว อะ ไหนบอกว่าจะให้ฉันช่วยเธอยังไงล่ะ เจ้าดูที่ข้อมือของเจ้าสิ มีรอยสีแดงอยู่ เอ๊ะ หากเจ้าช่วย ช่วยข้าแก้แค้น รอยสีแดงนี้ก็จะหายไป มิเช่นนั้นล่ะก็ เดี๋ยวก่อนนะ เธอ เธอตายไปแล้วไม่ใช่หรือไง ทำไมถึงเรียกฉันมาได้ล่ะ นี่เป็นจิตวิญญาณสุดท้ายของข้าที่อยู่ในโลกใบนี้ ข้าจึงเรียกเจ้ามาเพื่อให้เจ้าช่วยข้าแก้แค้น ข้าขอร้องละ เจ้าต้องช่วยข้าให้ได้นะ เอ๊ะ เออ ข้าไม่ได้มีเจตนาสาปแช่งเจ้านะ หากไม่ทำแล้วก็วิญญาณของข้าก็จะแตกดับ แม้แต่เจ้า ข้าขอโทษ เออ รู้แล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันจะช่วยเธอ ฉันจะช่วยเธอแก้แค้นยังไงล่ะ บอกฉันมาสิ นี่เธอเป็นอะไรไปนะ เอ๊ะ แย่แล้ว ไม่มีเวลาแล้วล่ะ ฉันกำลังจะหายไป ได้โปรดแก้แค้นให้ข้าด้วย มิเช่นนั้นไม่เพียงวิญญาณของข้าจะแตกดับ เจ้าก็จะถูกคำสาปแช่งของรอยปานแดงที่ข้อมือนั่น ทำให้เลือดไหลออกทางทวารทั้งเจ็ด จนถึงแก่ความตาย ข้าขอโทษนะ เอ๊ะ อะไรนะ อย่าเพิ่งไปสิ ฉันยังไม่อยากตาย ปล่อยฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ จวนอัครมหาเสนาบดี ฮูหยิน คุณหนูรองปีนออกมาจากโลงศพจริงๆนะเจ้าคะ เจ้าพูดเหลวไหลอะไร ข้าน้อยไม่ได้โกหกนะเจ้าคะ ศพจะกระตุกได้ยังไงล่ะ ต่อให้ศพกระตุกจริง ข้าก็จะยัดนางกลับเข้าไปให้ได้ ไป ไปดูกัน ฮูหยิน ฮูหยิน ท่าน ท่านดูนั่นสิเจ้าค่ะ ผี ผีหลอก อ้า ฮูหยิน ฮูหยินท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะ เออ ฮึม รีบตามหมอมาเร็วเข้า ในห้องโถงด้านข้างห้องโถงใหญ่ วันนี้เป็นวันที่นำร่างของเซียวเอ๋อบรรจุใส่โลง พวกเจ้าส่งเสียงโวยวายทำไมเกิดอะไรขึ้น เออ นายท่าน คุณ คุณหนูรองนาง เกิดอะไรขึ้นกับซูเอ๋ออย่างนั้นเหรอ คุณหนูรอง นายท่านคุณหนูรองฟื้นขึ้นมาเจ้าค่ะ เหลวไหลที่สุด ผีหลอก ฮูหยิน เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ท่านพี่ ท่านพี่เซียวเอ๋อนาง นางปีนออกมาจากโลงศพเจ้าค่ะ เออ แม้แต่ฮูหยินก็ยังพูดเช่นนี้มีเรื่องแบบนี้จริงหรือ ฮูหยิน เจ้านอนพักก่อนเถอะ ข้าจะไปตรวจดูที่ห้องโถงไว้ทุกข์ ท่านพี่อย่าไปเลย ท่านเห็นศพของเซียวเอ๋อกับตาตัวเองแล้วว่าไม่มีลมหายใจ ตอนนี้ก็ยังปีนออกมาจากโลงศพได้อีก เกรงว่านี่จะเป็นวิญญาณร้ายของปีศาจ หากท่านพี่ไปตอนนี้ก็จะต้องปะทะกับวิญญาณร้าย ข้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างเช่นไรล่ะเจ้าคะ เฮ้อ ฟู่กุ้ย เจ้าไปที่ห้องโถงไว้ทุกข์ พาท่านหมอซุนไปด้วยนะ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านหนูรองกันแน่ ขอรับ ฮูหยิน พอแล้ว ฟู่กุ้ยก็ไปดูให้ได้แล้วนะ ครึ่งชั่วยามต่อมา ท่านหมอซุน เกิดอะไรขึ้นกับเซียวเอ๋อกันแน่ รีบพูดมา เรียนใต้เท้า คุณหนูรองไม่เป็นอะไรแล้วขอรับ ฮะ ท่านหมอซุน เมื่อวานท่านยังบอกเองว่าไม่มีทางช่วยเซียวเอ๋อแล้วทำไมวันนี้ท่านถึงพูดแบบนี้ล่ะ เรียนฮูหยิน คุณหนูรองถูกพิษร้ายแรง อีกทั้งข้าน้อยมีความรู้ทางการแพทย์น้อยนิด จึงมิอาจรักษาได้ แต่หลังจากที่คุณหนูรองเข้าไปอยู่ในโลงศพได้นั้น ได้สกัดจุดบางจุดก็อาเจียนเอาพิษออกมา ตอนนี้จึงไม่เป็นอะไรแล้วขอรับ เพียงแค่พักฟื้นครึ่งเดือนก็จะดีขึ้นเอง นี่มันเรื่องจริงหรือ นางตัวดี เคราะห์ยังดีจริงๆเลยนะ ข้าน้อยมิกล้าโกหกพูดเท็จแม้แต่น้อยนะขอรับ งั้นรีบพาข้าไปดูเร็ว ท่านพี่ไม่ได้นะเจ้าคะ ต่อให้เซียวเอ๋อไม่เป็นอะไรแล้ว แต่นางก็เคยเข้าไปอยู่ในโลงมาแล้วนะเจ้าคะ <coughs> ร่างกายหลีกเลี่ยงสิ่งอัปมงคลไม่ได้ สุขภาพของท่านไม่ค่อยดี อยากจะพบเซียวเอ๋อแต่พบตอนนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ จริงเจ้าค่ะนายท่าน เช่นนั้นก็ทำตามความเห็นของฮูหยินเถอะ ท่านพี่เอาเช่นนี้นะเจ้าคะ สองถึงสามวันนี้ให้เซียวเอ๋ออยู่แต่ในห้องส่วนตัวให้พ้นสองวันก่อน ข้าจะหาคนมาทำพิธีขับไล่วิญญาณร้ายออกไป ฮูหยิน เสี่ยวเอ๋อมีเจ้าเป็นแม่ ช่างเป็นโชคดีของนางจริงๆ ท่านพี่พูดเกินไปแล้ว เซียวเอ๋อไม่มีแม่มาตั้งแต่ยังเล็ก ข้าเป็นแม่เลี้ยงของนางก็เหมือนกับว่าเป็นแม่ของนาง สมควรดูแลนางแล้วเจ้าค่ะ นายท่าน ฮูหยินดูแลคุณหนูรองอย่างดีเลยเจ้าค่ะ เมื่อวานได้ยินว่าคุณหนูรองถูกพิษ ฮูหยินก็ร้องไห้จนเป็นลมไปเลย ดีที่คุณหนูรองไม่เป็นอะไรแล้ว มิเช่นนั้นไม่รู้ว่าฮูหยินจะเสียใจแค่ไหน ฮูหยินทำให้เจ้าลำบากแล้วจริงๆ นางตัวดี ต่อให้เจ้าปีนออกมาได้ ข้าก็จะกดเจ้ากลับเข้าไปครั้งให้ได้ ฮู้ ฮู้ ตอนเดินเข้ามาไม่ถูกใครเห็นแน่นะ วางใจได้ไม่มีใครเห็น จะทำยังไงก็คงไม่ต้องให้ข้าบอกหรอกนะ ครั้งนี้หากเจ้าลงมือพลาดอีก อย่าตำหนิฮูหยินของข้าว่าไม่เกรงใจเจ้าล่ะ แม่นางวางใจได้ ครั้งที่แล้วซูเซียวโชคดี ครั้งนี้รับรองว่านางตายสนิทแน่นอน เอ๊ะ ปล่อยข้าออกไปนะ ปล่อยข้าออกไปสิ นี่สามวันแล้วนั่นเนี่ย ไอ้พวกบ้านี่ คิดจะขังฉันอีกนานแค่ไหนเนี่ย คุณหนู อย่าเคาะเลยเจ้าค่ะ ฮูหยินบอกแล้วว่ารอให้นักพรตทำพิธีให้ท่านก่อน จึงจะปล่อยท่านออกมาได้ ฮะ หานักพรตมาทำพิธีให้ฉันอย่างนั้นเหรอ จ่ายเงินซื้อตัวนักพรตปลอม และกล่าวหาว่าฉันเป็นวิญญาณร้าย ฮึ หงซิ่ว เจ้าปล่อยข้าออกไปก่อน ข้าปวดหนัก ไปเฉา เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ข้าปวดหนัก ขอตัวก่อนนะ พวกเจ้าก็ค่อยๆไปทำพิธีล่ะ เร็วเข้า จับตัวคุณหนูรองเอาไว้ คุณหนูรอง ท่านอย่าหนีเลยเจ้าค่ะ อย่างนี้เหรอ ยายแม่มดนี่พานักพรตปลอมมาแล้ว ถ้าฉันไม่หนีก็ถูกเผาทั้งเป็นเถ้าถ่านนะสิ อะ ปล่อยข้านะ ปล่อยข้านะ เอ๊ะ เด็กคนนี้เป็นปีศาจจริงๆด้วย ท่านแม่ ข้าก็แค่ปวดหนัก ท่านให้คนมาจับตัวข้าทำไม ท่านนักพรต เซียวเอ๋อถูกวิญญาณร้ายเข้าครอบงำ ทำตัวเหมือนคนบ้า รบกวนท่านช่วยกำจัดวิญญาณร้ายให้ออกไปจากตัวเซียวเอ๋อด้วย ฮูหยินโปรดวางใจ ข้าน้อยจะทำสุดความสามารถขอรับ ฮะ ฮะ ยันสีเหลืองของข้าน้อยอันนี้หากพบวิญญาณร้ายก็จะลุกไหม้ทันที มาไม้นี้จริงๆด้วย โบราณเหมือนที่เห็นในละครโทรทัศน์ไม่มีอะไรใหม่เลยจริงๆ ในมือถือผงหินติดไฟ คิดอยากจะส่งฉันขึ้นสวรรค์อย่างนั้นเหรอ รวดเร็วไปตามกฎ ฟึบฟึบ ท่านแม่ ข้าจะถ่ายออกมาแล้วนะ นี่ มองที่ดาบเดี๋ยวนี้นะ อะ สวรรค์ ไปเฉาเป็นปีศาจช่วยด้วย ท่านนักพรต ท่านรีบฆ่านางเร็ว เซียวเอ๋อ เจ้าเป็นเด็กดีมาตลอด ตอนนี้กลับโหดร้ายมาก จะต้องเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่ครอบงำเจ้าแน่ๆ ไม่ต้องกังวลนะ แม่จะให้ท่านนักพรตช่วยเจ้าให้ได้อย่างแน่นอน นางตัวดี นับวันก็ยิ่งระวังตัวมากขึ้นวันนี้ ข้าต้องกำจัดนางให้ได้ ท่านนักพรต ท่านต้องช่วยเซียวเอ๋อนะ นางยังเด็กนัก ฮูหยินไม่ต้องกังวลนะขอรับ ขอเพียงคุณหนูรอง ดื่มน้ำที่มียันนี้ ปีศาจร้ายในตัวของนางก็จะปรากฏตัวออกมา แต่ว่าพิธีกรรมนี้มีความเสี่ยงเล็กน้อย เมื่อครู่นี้เจ้าพูดว่าหากยันสีเหลืองพบวิญญาณร้ายก็จะลุกไหม้ เมื่อครู่ไปเฉาเข้ามาใกล้ยันสีเหลืองก็ลุกไหม้แล้ว ทำไมข้ายังกลายร่างเป็นปีศาจอีกล่ะ ยายแม่มดนี่สามารถกลับดำเป็นขาวได้จริงๆสินะ ขอรับอูหยิน ท่านนักพรต เชิญพูด นี่ พวกเจ้าฟังข้าพูดอยู่หรือเปล่า หากปีศาจที่อยู่ในร่างของคุณหนูรองต่อต้าน เป็นไปได้ที่จะแว้งกัดและเป็นอันตรายต่อชีวิตของคุณหนูรอง หากวิญญาณร้ายไม่ถูกกำจัด ก็จะเป็นอันตรายต่อชีวิตของท่านอัครมหาเสนาบดี แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ ฮูหยินระวังนะเจ้าคะ ฮูหยิน เมื่อคืนนายท่านก็ไออย่างรุนแรง เพื่อความปลอดภัยของนายท่าน ท่านควรให้ท่านนักพรตตรวจสอบเถอะ เชื่อว่าหากคุณหนูรองได้สติ จะต้องคิดเช่นนี้แน่ ที่ท่านอัครมหาเสนาบดีไอ ก็เป็นเพราะวิญญาณร้ายแน่ๆ ขอให้ฮูหยินรีบตัดสินใจด้วยขอรับ อะไรนะ อย่าเอาทุกเรื่องมาลงที่ข้าสิ เช่นนั้นก็ต้องรบกวนท่านนักพรตแล้ว นางตัวดี วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า อย่านะ ข้าไม่ใช่ปีศาจจริงๆนะ เอ๊ะ ปล่อยข้าสิ ปล่อยข้านะ เอ๊ะ โอ๊ย อ้า ช่วยด้วย เร็วเข้า เร็วเข้าจับตัวคุณหนูรองเอาไว้ เอะอะโวยวายอะไรน่ะ ไหนว่าจะทำพิธีให้เซียวเอ๋อ แล้วนี่พวกเจ้ากำลังทำอะไร โอ๊ย ท่านพ่อ นี่เป็นนักพรตปลอม เขากับไปเฉา คิดจะทำร้ายท่านแม่เจ้าค่ะ ท่านพี่ อย่าไปฟังเซียวเอ๋อพูดนะเจ้าคะ นางพูดเหลวไหล นางตัวดีคิดจะทำอะไรกันแน่นะ พวกเจ้ายังไม่รีบนำตัวคุณหนูรองมาอีก เจ้าค่ะฮูหยิน ท่านพ่อ นักพรตปลอมกับไปเฉา คิดจะทำร้ายท่านแม่ ยันสีเหลืองของนักพรตปลอมเป็นหลักฐานเจ้าค่ะ เอายันสีเหลืองมานี่ เซียวเอ๋อพูดอย่างมั่นใจจะมีเรื่องเช่นนี้จริงหรือ อะ นี่ขอรับนายท่าน ท่านอัครมหาเสนาบดี คุณหนูรองถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง ท่านควรอยู่ห่างๆนางนะขอรับ ยันสีเหลืองไม่มีพิษ ที่มีพิษคือกระบี่ไม้อันนี้ต่างหากล่ะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่านางจะดูออก เอ๊ะ เมื่อครู่นี้นักพรตพูดว่าหากยันสีเหลืองนี้พบวิญญาณร้ายมันจะลุกไหม้เป็นไฟ ตอนนี้เราก็ลองถูให้แรงๆ ท่านอัครมหาเสนาบดีอย่าฟังนะขอรับ คุณหนูรองพูดจาเหลวไหล ตอนนี้นางถูกปีศาจเข้าครอบงำแล้ว ทุกคนฟังที่คุณหนูพูด สายตาดูไม่นิ่งกระวนกระวายดูแล้วคนคนนี้ท่าทางจะคิดไม่ซื่อ อะ ถูถูถู นางตัวดีน่าโมโหนัก ไม่นึกเลยว่านางจะหนีรอดไปได้ นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะหลอกข้า เอ๊ะฮูหยิน ข้าน้อยก็ทำตามที่ท่านบอกนะขอรับ เซียวเอ๋อ เกิดเรื่องอะไรขึ้น ลูกได้ยินนักพรตปลอมคุยกับไปเฉาว่าที่ยันสีเหลืองนี้โรยผงติดไฟ เมื่อถูแล้วมันจะติดไฟเจ้าค่ะ วันนี้ไม่สามารถจัดการกับยายแม่มดนั่นได้ ยังไงซะก็ต้องจัดการกับลูกน้องของหล่อนเพื่อให้หล่อนรู้ว่านางฟ้าตัวน้อยของเราไม่สามารถรังแกได้ง่ายๆแล้ว นายท่าน ข้าน้อยถูกปลักปรำเจ้าค่ะ เมื่อวันนี้หงซิ่วปล่อยลูกให้ไปเข้าห้องน้ำ ลูกเห็นไปเฉากับนักพรตปลอมอยู่ด้วยกัน ไปเฉาพูดว่าเพียงยืมมือท่านแม่ให้ร้ายลูกจนตาย ท้ายที่สุดแล้วท่านพ่อก็จะไปสืบค้นไม่ได้ จะสืบค้นได้ถึงแค่ท่านแม่เท่านั้น เอ๊ะ เอ๊ะ จับตัวมันไปซ้อมจนกว่าจะสารภาพออกมา กลวิธีชั่วร้ายนี้จะต้องมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังแน่ ใครกันที่สร้างความวุ่นวายให้บ้านสกุลซูของข้า หูหยินช่วยข้าน้อยด้วย ข้าดีกับเจ้าขนาดนี้ ไปเฉาเจ้าทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ ท่านแม่วิสัยทัศน์ของท่านแย่มาก ไม่นึกเลยว่าท่านจะเลี้ยงคนขี้ขลาดตาขาว ฮูหยินวันนี้ต้องขอบใจเซียวเอ๋อนะ เซียวเอ๋อแม่ขอบใจเจ้านะ น่าโมโหนัก ท่านแม่เกรงใจแล้วเจ้าค่ะ <laughs> โมโหมากสินะ นางแม่มดแบะแบะแบะ มองใกล้ๆใบหน้าของเธอก็มีริ้วรอยมากมาย น่าเกลียดจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ท่านพ่อต้องแต่งเมียเล็กเมียน้อยเข้ามา ใครจะไปนอนกับคนที่มีใบหน้าน่าเกลียดอย่างเธอได้ล่ะ <laughs> นางตัวดี ข้าจะสับเจ้าให้เป็นชิ้นๆให้ได้